สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปทำสูตรกันนะคะ วันนี้ป้ามีรูปเล่มมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หากเพื่อนๆสนใจเล่มสูตรนะ ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวหนังสืออ่านง่ายชัดเจน แล้วก็ป้าใส่ซองกันน้ำกันเปื้อนไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งสูตรของป้ามีหลายสูตรนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เป็นเนสกาแฟผสมโอวัลตินค่ะ เป็นสูตรถุงกระดาษนะคะ วันนี้เพื่อนๆสามารถใช้สูตรนี้กับแก้ว 32 ออนซ์หรือแก้วถังได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าขอเตรียมถุงก่อนนะคะ ก็จะมีถุงกระดาษนะ แล้วก็ถุงเย็นค่ะ ขนาด 7x11 นะคะ สำหรับใส่เมนูน้ำ และถุงหิ้วไฮโซค่ะ สำหรับราคาขายนะคะเพื่อนๆขายได้ตั้งแต่ 30 บาทถึง 35 บาทค่ะ เดี๋ยวป้าขอเตรียมถุงก่อนนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ใช้เนสกาแฟค่ะที่ 3 ช้อนชา พอดีนะคะเพื่อนๆไม่ต้องพูนมากนะ เคาะๆให้เขาพอดีช้อนนะ เนสกาแฟที่ป้าใช้เป็นของบาริสต้านะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้เป็นเรดคัพได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นผงโอวัลตินค่ะ ใช้ที่ 4 ช้อนชา ตักประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องพูนนะ เอาพอดีช้อนค่ะ ต่อมาเป็นครีมเทียมค่ะ ใช้ที่ 2 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ ตักประมาณนี้ได้เลย ต่อมาน้ำตาลทรายค่ะ ใช้ที่ 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ เคาะๆให้เขาพอดีนะ เนื่องจากว่าผงโอวัลตินของเราเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากลูกค้าชอบหวานมาก ให้เพิ่มไปอีก 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ ถ้าหากหวานน้อยให้ตัดน้ำตาลทรายลงเลยค่ะ ต่อมาเป็นน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 180 ml ชงส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำร้อนก่อนก็ได้นะ วิธีการชงเนี่ยอันไหนมาก่อนมาหลังเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆเลย แต่เพื่อนๆเรียงตามนี้ก็จะจำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะไม่สับสนวิธีการชงนะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ 45 ml สเกลแก้วป้า 30 ml นะคะ ป้าเลยใส่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก็เกือบเต็มแก้วนะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml เท่ากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเมนูเนสกาแฟผสมโอวัลตินนะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวเราเตรียมน้ำแข็งเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำแข็งหลอดเล็ก หรือว่าน้ำแข็งป่นก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาน้ำแข็งตัวไหนมาใช้กับร้านเราเนาะ ก็เทไปเลยค่ะ ก่อนมัดปากถุงนะคะ โรยนมข้นจืดสัก 3-4 รอบ จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเรามัดถุงให้โป่งๆเลยเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับเมนูเนสกาแฟผสมโอวัลตินถุงกระดาษนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจเล่มสูตรป้าก็ทักทายสอบถามรายละเอียดกันมาได้เลยค่ะ วันนี้จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ